สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตาลก็อยู่กันที่หมู่บ้านหทัยราษฎร์8นะคะ อีกอย่างหนึ่งหลังนี้มีทีเด็ดด้วยค่ะ เนื้อที่บ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ 17 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ อีกอย่างหลังนี้ที่บอกว่ามีทีเด็ดก็คือหลังนี้มีเทอเรสนะคะ และของแถมอีกเพียบเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ มากันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นโรงจอดรถแบบที่ร่มนะคะ เราตีไม้ระแนงเป็นสัดเป็นส่วนและอีกอย่างนะคะ เรายังแถมปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านในกันต่อนะคะ นี่เลยเข้ามาด้านในบ้านหลังนี้จะเป็นโทนสีสว่างสวยมากของจริงสวยมากทุกคนอยากให้ทุกคนมาดูกันนะคะ หลังนี้นะคะเราแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทุกท่านด้วยเป็นโซฟาหรูหราแบบขนาดจุใจเลยนะคะ แล้วมาอีกด้านซ้ายมือของตาลนะคะ ก็จะเป็นชั้นวางโต๊ะทีวีนั่นเองค่ะ มาเลยเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันต่อนะคะ ว่าหลังนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้นะคะ ขวามือของตาลก็จะเป็นโต๊ะทานข้าว4ที่นั่ง อันนี้ก็แถมฟรี และหลังนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำด้านล่าง แพนกล้องได้เลยค่ะ ห้องน้ำด้านล่างนะคะ เราก็จับรีโนเวทใหม่เป็นสุขภัณฑ์ใหม่และอีกอย่างนะคะ เรายังมีห้องใต้บันไดไว้สำหรับเก็บของอีกต่างหากนะคะ นี่ใครที่ทานข้าวเสร็จสามารถล้างมือตรงนี้ได้เลย สะดวกสบายมากหลังนี้ อันนี้ลูกค้าสามารถนั่งชิลจิบไวน์กันได้เหมือนกันนะคะ และห้องครัวนะคะ หลังนี้นะคะเราก็จะแถมเครื่องดูดควันเตาแก๊สเป็นไงคะทุกท่านหลังนี้ค่อนข้างที่จะครบครันกันเลยทีเดียวแต่ตาลจะพาทุกท่านขึ้นไปดูด้านบนกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ชั้นบนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชั้นบนก็จะเป็น2ห้องนอนนะคะ เป็นไงคะห้องนอนค่อนข้างที่จะกว้าง หน้าต่างนะคะ เราสามารถเปิดได้เหมือนกันสไลด์มันจะเป็นบานสไลด์นะคะต่อมาห้องน้ำด้านบนกันเลยค่ะ ห้องน้ำด้านบนนะคะ เราก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยหลังนี้อยากจะบอกว่าคุ้มมากเปลี่ยนใหม่ยกชุดต่อมาห้องสุดท้ายนะคะทีเด็ดเลยอย่างที่บอกห้องนอนเราค่อนข้างที่จะกว้างมากและอีกอย่างนะคะ นี่เลยระเบียง เราจะพาทุกท่านไปชมกัน นี่สำหรับใครที่ตอนเช้าอยากรับลมอยากรับแสงแดดนะคะ แนะนำเลยหลังนี้นะคะ ตอบโจทย์ทุกท่านแน่นอนค่ะ เป็นไงคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านทาวน์เฮาส์มือสองนะคะ ตาแนะนำที่นี่เลยค่ะ